ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาว Roblox สายฟรีทุกท่านกันด้วยนะครับผมแล้วเนี้ยกลับกันมาเช่นเคยครับกับการตามหาของฟรี UGC นะครับผมซึ่งของวันนี้ที่ผมพามาตามหากันนั่นคือ Ghost Hat นะครับผมหรือว่าหมวกปีศาจอันนี้นั่นเองนะครับผมของชิ้นนี้นะครับแจกทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อย ชิ้นครับแล้วตอนนี้ก็ยังไม่ออกสักชิ้นเดียวนะครับผมส่วน map ที่เราจะต้องไปเล่นกันในวันนี้นั่นคือ map Weapon Force Simulator นะครับผมซึ่งหน้าตา map และ quest จะมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพเข้าไปในเกมนะครับ หลังจากที่เพื่อนเข้าเกมมาแล้วครับผมหน้าตาก็จะเป็นแบบผมตอนนี้เลยครับผมหน้าตาอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยครับผมซึ่งเห็นแล้วมันขัดลูกหูลูกตาจริงๆนะผมโดย quest ของเขานะครับเพื่อนๆสังเกตทางด้านบนนะครับผมที่เขาจะเขียนว่า Free Limited UGC อยู่นะครับก็เพื่อนๆกดดูได้เลยนะครับผมซึ่ง quest อย่างแรกนะครับเขาให้เราตีดาบที่แท่นทองคำนะครับผมเดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมพาไปนะครับผมแล้วก็อย่างที่สองนะครับผมเขาให้เราออนไลน์ทั้งหมดเวลาห้าชั่วโมงนะครับผมแล้วก็อย่างสุดท้ายเนี่ยเขาให้เราเปิดไข่ระดับ mythic จำนวนสิบฟองนะครับผมผมบอกเลยนะว่ากิจกรรมนี้เหมือนจะง่ายแต่ก็ไม่ง่ายนะเพื่อนซึ่งวิธีการทำ quest นะครับเพื่อนๆ quest แรกเนี่ยเขาให้เราตีที่แท่นทองคำตรงนี้ใช่ไหมครับผมนี่นะเพื่อนๆก็วิ่งมาตรงนี้ได้เลยนะครับผมแต่แท่นเนี่ยจะมีพลังอยู่ที่ ห้าหมื่น นะครับผมเกมนี้ก็เหมือนเกมใครเคยเล่นเกม Punch Simulator มาเนี่ยก็น่าจะคุ้นเคยกันดีนะครับผมเพราะ map เอยผมว่าผู้น่าจะผู้พัฒนาเดียวกันนะครับผม Punch Simulator เขาเก็บนวมใช่ไหมล่ะแต่นี้เรามาเก็บคอนะผมนี่นะตีไปเรื่อยๆแล้วค่าพลังถึงเพื่อนๆก็สามารถมากดแลกตรงนี้ได้เลยนะครับผมอันนี้ผมไปเปิดโลกสองมาเมื่อกี้นะผมบอกเลยว่าอันนี้ผมเล่นแป๊บเดียวนะเพื่อนอ่ะไม่เชื่อเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูเลยแล้วกันนะผมว่าผม on มากี่นาทีนะอ่ะอันนี้นะครับเพื่อนๆเห็นไหมผมเล่นมาแค่ยี่สิบเอ็ดนาทีเท่านั้นนะผมแต่ตอนนี้ผมไปที่โลกสองแล้วนะครับเพื่อนๆใครที่อยากได้ของชิ้นนี้ผมบอกเลยว่าก็เข้ามารีบทำกันนะผมพอเมื่อกี้เนี่ยผมเผลอหลับไปใช่ไหมไอเกมผีผมก็ปล่อยทิ้งแม่งเลยแล้วกันนะผมเชื่อไหมผมหลับไป สามสี่ ชั่วโมงอะตอนอัดคลิปผมมีอยู่สี่สิบใช่ไหมแต่ก่อนที่ผมจะมาอัดคลิปเนี้ยผมมีแค่หนึ่งร้อยแปดสิบสามเท่านั้นเองนะผมผมบอกเลยว่าโอ้โหห้าร้อยเหมือนจะน้อยนะแต่จริงๆแม่งโคตรนานนะเพื่อนผมก็เลยมาทำอันนี้แทนนะครับผมส่วนวิธีการเล่นนะครับเพื่อนอ่ะให้เพื่อนวิ่งไปตรงนี้ผมพอเพื่อนๆค่าพลังถึงแล้วใช่ไหมแท่นนี้เขาใช้ห้าหมื่นใช่ไหมแต่ตอนนี้ผมมีอยู่สามแสนใช่ไหมครับอ่ะผมก็จะมาตีตรงนี้นะครับผมอ่ะตีไปครับ แค่นี้เองนะครับผม quest แรกของเพื่อนๆก็จะผ่านเหมือนผมเลยนะครับผมเพราะ quest เนี่ยเขาให้เราตีแค่อันเดียวนะให้เพื่อนสังเกตดูนะครับผมอ่ะตีแค่อันเดียวก็ผ่านเลยนะครับส่วนอย่างที่สองเนี่ยเล่นห้าชั่วโมงเพื่อนๆก็เล่นไปเลยครับผมห้าชั่วโมงผมว่าน่าจะถึงนะเพื่อนๆคนไหนที่ดวงเกยจริงๆอ่ะผมว่าถึงแน่นอนนะผมเพราะอย่างสุดท้ายเนี่ยเขาให้เราเปิดไข่ระดับ mythic ให้ได้สิบฟองนะเพื่อนนี่ครับที่เปิดไข่จะอยู่ตรงนี้นะเพื่อนนี่นะครับอันนี้ผมโชคดีหรือว่าอะไรไม่รู้นะเมื่อกี้นะครับผมไปเปิดตัวแรกเลยตอนผมเข้าเกมมาเนี่ยผมได้ถึงระดับ legend เลยนะเพื่อนผมก็งงอ่ะมันมาได้ไงวะ legend ตัวสีส้มมันนี้นะผมแต่ที่เราต้องเปิดหาก็คือตัวสีแดงนั้นเพื่อนและตัวสีแดงนี้เขาไม่มีการันตีให้เราด้วยนะครับเห็นไหมครับข้างล่างที่เขาเขียนว่าเปิดห้าร้อยฟองเพื่อรับการันตีหนึ่งตัวระดับ legend นั้นเพื่อนแต่ระดับ mythic เนี่ยคือเราไม่มีทางรู้เลยนะครับว่าเราจะได้หรือเปล่านะเพราะตัวผมเองก็ยังไม่รู้เลยครับถ้าแบบสองชั่วโมงแล้วเปิดไข่ฟองหนึ่งแล้วไม่ได้ก็ผมก็น่าจะไม่ทำแล้วผมทอนะเพื่อนส่วนใครที่เข้ามาทำ quest อย่างเดียวนะเพื่อนผมแนะนำนะให้เพื่อนๆรีบไปโลกอื่นนะเพื่อนเพื่อที่จะเก็บตังค์โลกอื่นมาเปิดไข่โลกนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูอีกโลกหนึ่งแล้วกันนะประตูนี้นะครับเหมือนเกม Punch Simulator เลยครับเพื่อนแต่ประตูนี้เขาใช้แค่ หนึ่งพัน เหรียญนะครับเพื่อนในการเปิดประตูนี้นะเพื่อนๆวิ่งเข้าไปได้เลยนะครับอันนี้ผมเปิดไว้อยู่แล้วนะแท่นต่างๆเขาจะให้เงินเรามาด้วยนะครับผมเนี่ยครับเขาจะบอกอยู่นะครับผมว่า ถ้าเกิดเราตีสำเร็จได้อะไรเราจะได้เงินเท่าไหร่นะ เดี๋ยวนี้ผมตีให้เพื่อนๆดูเลยกันนะ เดี๋ยวผมขอดูอาวุธก่อนเปลี่ยนได้ยังหวะ อ่ะ สามแสนห้าเปลี่ยนได้แล้วนะครับ ตอนนี้ค่าพลังผมอยู่ สี่แสนหกนะครับผม อ่ะ ผมขอลองหวดเลยแล้วกัน เปิบเปิบเปิบโอ้แป๊บเดียวครับ เห็นไหมครับ ถ้าเราสร้างได้เนี้ยเราก็จะได้เงินมา สี่ร้อยนะครับเพื่อนๆเห็นไหม ตามรูปเขาเลยนะครับผม สร้างอะไรชิ้นไหนก็ได้เงินเท่านั้นนะครับผม วิธีการเล่นก็ประมาณเท่านี้นะครับเพื่อน แล้วผมพาไปดูในส่วนของที่เราเปิดไข่นะ โลกนี้ก็มีไข่เหมือนกันนะเพื่อน แต่ราคามันจะสูงนะ ใครที่เข้ามาทำแค่ quest เนี่ยผมแนะนำให้ไปเปิดที่โลกหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมขอไปลองเปิดให้เพื่อนดูแล้วกัน ดวงเกลือๆของเราอะ สิบฟองมันผมว่ามันก็ไม่น่าเกินสองชั่วโมงหรอกมั้ง quest เรามีให้ต้องห้าชั่วโมงแล้วผม ถ้าสองชั่วโมงไม่ได้สักฟองเนี่ยผมไม่ทำนะ ผมบอกเลย อ่ะเดี๋ยวผมกอภาพไปไวๆแล้วกันนะครับผม ให้เพื่อนดูเลยผมว่าดวงผมเนี่ยจะเกลือหรือเปล่านะ ผมขอเปิดสักสิบฟองยี่สิบฟองกันนะครับผม เดี๋ยวผมกอภาพไปไวแทนนะ อ่าใช่ครับเพื่อนๆผมลืมผมลืม ผมลืมบอกเพื่อนๆอย่างหนึ่งนะครับผม ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาใหม่เนี่ยผมแนะนำนะอย่าเพิ่งไปกดเคลมตรงนี้นะครับ อ่าผมว่าจะใช้แล้วผมก็ลืมแล้วเนี่ย นี่นะครับผม กดทางช่องเมนูข้างล่างนะเพื่อน เสร็จแล้วกดคำว่า season นะผม นี่นะครับ เสร็จแล้วให้เพื่อนกดเคลมนะ เห็นไหม เขาจะมีน้ำยาเพิ่ม luck boost อยู่นะครับผม น้ำยาตัวนี้มันจะช่วยในเรื่องของการเปิดไข่นะเพื่อน ใครที่แบบคิดว่าเงินตัวเองเยอะพอแล้วเราจะมาเปิดไข่ทีเดียวเนี่ย ผมก็แนะนำให้มากดเคลมตรงนี้ได้เลยนะผม แล้วก็เปิดไปยาวๆเลยนะครับ และช่องน้ำยามันจะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับเพื่อน เห็นไหม เหลือเวลาเก้านาทีนะผม เดี๋ยวผมจะเปิดเลย นี่เห็นไหมครับ น้ำยาขึ้นมาแล้วนะเพื่อน บวกถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วเรามาดูกันนะครับผมว่าเราจะได้ไหมนะ ก็เอาละครับผมหลังจากที่เราเปิดมา สิบ นาทีนะเพื่อนๆ ผมบอกเลยอ่ะให้เพื่อนดูเลยแล้วกันนะครับผม นี่นะครับ ก็ตามสภาพนะผม mythic ถามว่าได้ไหมก็ตอบเลยว่าเหมือนเดิมครับผมไม่ได้นั่นเองครับผม ใครที่จะทำของชิ้นนี้ก็อย่าลืมพกดวงมาด้วยนะผม และใครที่ทำจนครบเปิดไข่จนครบสิบฟองแล้วเนี่ย ยังไงก็อย่าลืมมากดรับของกันได้เลยนะผม ผมไม่แน่ใจนะผมว่าเกมนี้น่ะ เกมนี้เขาอาจจะมี boost ให้เหมือนเกม Punch Simulator นะเพื่อนที่แบบเพิ่ม luck ให้อะไรเงี้ย เพื่อนๆก็ลองไปเล่นกันดูได้นะผม ส่วนใครที่แบบคิดว่าอยากได้เอาชัวร์เพื่อนๆก็ไปลองเล่นกันดูนะครับผม สำหรับผมก็น่าจะไม่เอานะเพื่อน เพราะมันก็ดูจากทรงมันก็น่าจะยากเกินไปนะผมดูทรงน่าจะเกินห้าชั่วโมงนะครับผม วันนี้ผมก็ต้องขอตัวไปเลยแล้วกันนะผม แล้วเพื่อนๆคนไหนที่มีคำถามยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะผม แล้ว อี พี หน้าผมจะพาไปรับอะไรต่อก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าจ้า ใครที่อยากได้ของชิ้นนี้ก็พกดวงมาด้วยเด้อ